สำหรับใครนะครับที่กำลังดวงตกรู้สึกชีวิตแย่นะครับ แต่ไม่มีเงินไปทำบุญ หรืออาจจะมีเงินที่น้อยเนี่ยผมขอแนะนำวิธีการแก้ดวงด้วยจิตนะครับ หรือการทำสมาธินะครับ ซึ่ง คลิปนี้เนี่ยเป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะยังดวงไม่ค่อยดี ดวงตกนะครับ ดวงแย่หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าดวงดีอยู่แล้ว แต่อยากจะเสริมให้มันมากขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะ เงินไม่มากนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะมีเงินแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะไปทำบุญตามวัดต่างๆนะครับ บางคนบอก ตอนทำบุญเนี่ยตอนที่กดโอนกับตอนที่เราไปใส่ไปไหว้ทำบุญด้วยตัวเองความรู้สึกมันต่างกัน ซึ่งพูดตรงๆส่วนตัวผมเองนะครับ ก็เป็นคนที่รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำการเสริมดวงด้วยสมาธิกันนะครับ เพราะว่าบอกไว้ก่อนเนี่ย ดวงชะตาของคนเราเนี่ยส่วนหนึ่งมันขึ้นอยู่กับ กรรมที่เราทำหรือสิ่งที่เราทำในปัจจุบันด้วยนะครับ ซึ่งการที่เราฝึกสมาธิหรือฝึกจิตใจเนี่ยเป็นมโนกรรมนะครับ ก็คือกรรมทางใจนะครับ ซึ่งมันก็จะได้ส่วนอื่นๆไปด้วยนะครับ เราปิดวาจานะครับ เราก็ไม่ได้ใช้วจีกรรม ในการทำร้ายใคร และที่สำคัญทางกายกรรมเนี่ยเรานั่งสมาธิอย่างสงบนะครับ เราก็ไม่ได้ทำร้ายใครเช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าทำสมาธิครั้งเดียวเนี่ยได้บุญครบถ้วนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปนั่งไปพร้อมๆกันนะครับ มาถึงนะครับก็ สำหรับใครที่เป็นคนพุทธนะครับ มาถึงเนี่ยก่อนนั่งเนี่ยก็ให้คุณพนมมือนะครับ แล้วก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย นะครับ คือคุณพระพุทธนะครับ จะนึกเป็น รูปภาพก็ได้นะครับ ที่คุณเคยเห็นแล้วคุณรู้สึกแบบศรัทธามากๆนะครับ หรือจะนึกเป็นพระพุทธรูปแบบที่พระประธานบ้านคุณมีก็ได้เนาะบางบ้านเนี่ยก็นับถือพระพุทธชินราชก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนจะนับถือเป็นพระวันเกิดนะครับ ก็คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็ปางถวายเนตรนะครับ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็ปางห้ามญาติ คนเกิดวันอังคารเนี่ยก็ปางไสยาสน์ คนเกิดพุธกลางวันก็อุ้มบาตรนะครับ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 17.59 แล้วก็ 59 ไปปลายๆนะครับ คนเกิดพุธกลางคืนนะครับ 18.00 ถึงตี 5:59 แล้วก็ 59 ไปปลายๆนะครับ ก่อน 6 โมงวันพฤหัสนะครับ ก็จะเป็นปางป่าเลไลนะครับ เป็นปางที่ลิงกับช้างเนี่ยมาถวายของให้กับพระพุทธเจ้านะครับ ต้องพูดว่าพญาลิงกับพญาช้างเนาะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ปางสมาธิ คนเกิดวันศุกร์ปางรำพึง แล้วก็คนเกิดวันเสาร์ปางนาคปก ก็แล้วแต่นะครับ ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธนะครับ แล้วก็คุณพระธรรมนะครับ เป็นคำสอนหรือเป็นคัมภีร์ก็ได้ เอาให้คุณระลึกแล้วคุณสบายใจก็แล้วกัน ต่อมาให้ระลึกถึงพระสงฆ์นะครับ จะนึกถึง พระสงฆ์หมู่ใหญ่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะนึกถึงเป็นพระสงฆ์แบบคนองค์ที่คุณเคารพนับถือนะจะละสังขารไปแล้วหรือจะมีชีวิตก็ได้นะครับหรือจะเป็นพุทธสาวกสมัยพุทธกาลก็ได้นะครับแบบบางทีเราไปเห็นรูปแล้วเรารู้สึกศรัทธาท่านมากก็ระลึกถึง นะครับหรือคนที่นับถือศาสนาอื่นหรือไม่นับถือศาสนาเนี่ยก็ให้ระลึกถึงในสิ่งที่คุณ เคารพ นะครับให้นึกถึงสิ่งที่คุณเคารพนะครับให้นึกว่าท่านเนี่ยกำลังแผ่ พลังนะครับมาว่าท่านกำลังปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองตัวคุณอยู่ นะครับจากนั้นเนี่ยก็นั่งท่ายังไงก็ได้เอาให้คุณรู้สึกสบายไม่เกร็งนะครับบางคนเนี่ยนั่งหลังตรงแล้วรู้สึกแบบ ไม่สบายเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนั่งแบบพอดีพอดีนะครับเอาที่คุณไม่เกร็งไม่เครียดนะครับบางคนเนี่ยอาจจะบอก เพิ่งป่วยอยู่ไปผ่าตัดไปอะไรมาก็จริงๆก็นอนฝึกก็ได้นะครับเอาที่คุณไม่เกร็งไม่เครียดและสบายสบาย นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้คุณเนี่ย ค่อยๆหลับตานะครับมือยังไงก็ได้เอาให้คุณสบายๆนะครับกายสบายนะครับ แล้วก็หลับตานะครับ เริ่มการหายใจนะครับ หายใจเข้าลึกๆนะครับเราจะเอาลมหยาบออกจากร่างกายก่อนนะครับ หายใจออกยาวๆครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออกยาวๆครับ ทำประมาณ 3 ครั้ง นะครับจากนั้นเนี่ยก็หายใจตามปกตินะครับ ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก สมาธิเนี่ยจดจ่อกับลมหายใจของเรานะครับ ว่าลมหายใจเราเนี่ยหายใจไปได้เท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะหายใจสั้นนะครับก็อาจจะรู้สึกถึงแค่ประมาณช่วงนี้นะแต่บางคนเนี่ยอาจจะหายใจยาวก็อาจจะรู้สึกลึกไปถึงท้องก็มีนะครับอันเนี้ยแล้วแต่บุคคลนะครับไม่ต้องฝืนนะเพราะว่าเอาให้สบายๆนะครับเราดูแค่ลมหายใจของเรา นะครับก็ ถ้าใครจะไม่กำหนดอะไรเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าใครจะกำหนดเนี่ยก็ผมแนะนำว่าให้กำหนดพุทโธก็ได้นะครับหายใจเข้าก็กำหนดพุทหายใจออกกำหนดโธ ให้เราดูลมหายใจไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ สำหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดเนี่ยที่พอมาฝึกสมาธิแล้วเริ่มมีความคิดนะครับเข้ามาในหัวนะครับไม่ว่าจะเป็นความคิดที่ดีความคิดที่ไม่ดีนะครับความคิดที่ต้องการความคิดที่ไม่ต้องการนะครับหรือจะเป็นความฟุ้งซ่านอะไรเนี่ยเราก็รู้เฉยๆนะครับแค่รู้ไว้นะครับไม่ต้อง ไปอินกับเขานะครับคิดดีเราก็รู้ว่าอ๋อ สมองเราเนี่ยกำลังคิดดีอยู่นะ ถ้าคิดไม่ดีก็รู้ไว้ว่าอ๋อเรากำลังคิดไม่ดีอยู่ นะครับหรือเกิดอะไรขึ้นฟุ้งซ่านอะไรก็แล้วแต่เราก็รู้ครับว่า ก็แค่รู้พอนะครับแล้วก็ดูลมหายใจของเราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ารู้สึกว่าอะไรมากระทบหรือสัมผัสร่างกายนะครับก็ สักแต่ว่ารู้ นะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะมีอาการคันบ้างปวดบ้าง นะครับก็ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางท่านอาจจะเป็นผู้สูงอายุเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการปวดบ้างคันบ้างนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับก็รู้นะครับรู้ไว้ว่าอ๋อ ปวดรู้ว่าปวดนะครับรู้ไว้นะฮะ หรือบางคนจะเอาจิตไปเพ่งที่ตรงนั้นก็ได้ นะครับแล้วเราก็ เปลี่ยนจากดูลมหายใจไปดูจิตตรงนั้นนะก็เอาวิธีการที่คุณสะดวกนะครับการฝึกจิตเนี่ย แก่นของมันเนี่ยคือทำยังไงก็ได้นะครับให้จิตใจของเรานั้นสงบนะครับนี่คือแก่นแท้ของการฝึกจิตนะครับส่วนวิธีการเนี่ย ยืดหยุ่นได้ นะครับ หากมีนิมิตอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดี เรื่องที่ร้าย เรื่องที่ต้องการเรื่องที่ไม่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะครับให้คุณปล่อยวางให้ได้มากที่สุดมือใหม่อาจจะทำได้ยากนิดนึงนะครับแต่ว่า ถ้าใครฝึกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยคุณจะค่อยๆทำได้เอง นะครับก็ ลองดูนะพยายามอย่าไปยึดติดนะครับอย่าไปกลัวอย่าไปยินดียินร้ายกับมันนะครับพยายามฝึกให้เหลืออารมณ์เดียวนะครับ แล้วก็ใครที่ฝึกสมาธิเนี่ย ผมเคยตกกับดักหนึ่งมาก่อนเขาเรียกว่ากับดักความคาดหวังนะครับบางคนคิดว่าฝึกแล้วจะต้องมีฌานเห็นอนาคตมีไอเดียมีอะไรไม่ต้องคาดหวังนะครับ ห้ามคาดหวังโดยเด็ดขาดนะครับเราฝึกจิตเพื่อค้นหาความสงบในจิตใจเท่านั้นนะครับจำไว้อย่างหนึ่งนะครับถ้าจิตคุณเนี่ยสงบนะทุกอย่างที่คุณเคยคาดหวังเขามาเองโดยที่เราไม่ต้องร้องขอนะครับ แต่ถ้าจิตคุณไม่สงบเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกอย่างที่คุณร้องขอมันจะไม่มาหรือเขาอาจจะมาแบบครึ่งๆกลางๆนะครับขอให้คุณฝึกจิตแบบ กายสบายจิตสงบ รู้ลมหายใจเข้าออกนะครับ หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก อย่างผมเนี่ยเวลาแนะนำคุณอยู่เนี่ยจิตผมเนี่ยก็จดจ่ออยู่ที่คำพูดนะครับ รู้ว่าตัวเองกำลังจะพูด อะไรนะครับ ก็รู้ว่าตอนนี้ปากตัวเองขยับอยู่นะครับก็ เรียกได้ว่าสามารถฝึกได้ไม่มีผิดไม่มีถูก นะครับผม ให้เราเนี่ย ฝึก ให้ เต็มที่นะเท่าที่เราไหวนะครับ ไม่ต้อง ไปแข่งกับคนอื่นแข่งกับตัวเราเองนะครับบางคนมือใหม่อาจจะฝึกได้แค่นาที2นาที3นาที5นาทีไม่เป็นไรนะครับ ขนาดที่ผมพูดอยู่เนี่ยผมก็รู้สึกนะว่าใจผมมันก็สงบดีนะครับรู้สึกว่ามีความยินดีที่ได้แบ่งปันความรู้ให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆ นะครับทุกคนนะ ก็เรารู้นะครับอย่างผมเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองกำลังคิดจะพูดอะไรแต่ก็ไม่ได้พูดออกมาในทุกๆคำที่ผมคิดนะครับก็ ยิ่งเราฝึกเท่าไหร่เนี่ย สมองหรือการกลั่นกรองของเราเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับอันนี้คือประสบการณ์ของผมนะ แล้วก็ ฝึกนานแค่ไหนดีฝึกจนจิตเรารู้สึกว่าอิ่มนะครับ คือบางคนอาจจะอิ่มเร็วก็ไม่เป็นไรนะเหมือนคนกินข้าวกินได้น้อยก็ไม่เป็นไร บางคนอาจจะฝึกได้เป็น10นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ดีครับผมขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ฝึกได้นานด้วยคนฝึกไม่นานก็อนุโมทนานะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่า อยากจะ ลืมตาหรือจิตเริ่มรู้สึกอิ่มแล้วนะครับ ก็ค่อยๆนะครับถอนออกจากสมาธินะครับค่อยๆรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังขึ้นมานะครับอย่างช้าๆนะครับ เป็นไงบ้างครับรู้สึกสบายหรือว่ารู้สึกสงบไหมครับอย่างผมอย่างเงี้ยก็เวลาพูดหรือเวลาแนะนำอะไรเนี่ยจิตมันก็จะอยู่ที่ปากแล้วก็รู้ว่า เราคิดจะพูดอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สงบได้เช่นเดียวกัน นะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อุทิศบุญกุศลให้กับผู้มีพระคุณของเราก่อน นะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ ที่เคยชี้นำเคยสั่งสอนเราในสิ่งที่ถูกที่ควรนะครับ แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินไว้ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อไว้เลยว่าถ้ามีในอนาคตก็ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยเมื่อฝึกจิตเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานในเรื่องที่คุณปรารถนานะครับ ทิ้งความกลัวไว้ข้างหลังนะครับแล้วเอาจิตเนี่ย เข้าไปเผชิญหน้ากับความกล้าในสิ่งที่คุณปรารถนา นะครับ พยายามทำอย่างนี้ให้ได้ในทุกๆวันนะครับ ก็จะช่วยแก้ดวงชะตาได้ในระดับหนึ่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เกิดกับดวงชะตาคุณเนี่ยแน่นอนว่าคนหนึ่งราศีเนี่ยเรียกได้ว่า ทั่วโลกอ่ะมีเป็นร้อยล้านคนนะครับแต่บางคนก็เจอเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีความหนักเบามันก็ต่างกัน อยู่ที่บุญกุศลที่คุณทำ อยู่ที่บาปกรรมที่คุณสร้างนะครับก็ใช้จิตตรงนี้ช่วยนะก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าฝึกตามแล้วสบายขึ้นนะครับ ก็ช่วยมาพิมพ์เม้นต์หน่อยนะครับว่าฝึกไปแล้วมองเห็นอะไรบ้างนะครับหรือว่ารู้ทันอะไรยังไงบ้างช่วยมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันหน่อย นะครับก็ถ้าชอบหรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยเม้นต์กันหน่อยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่มาร่วมกันฝึกร่วมกันสร้างบุญกุศลให้ตัวเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ